มื้อนี้ยายเอ๋กะพาพี่น้องออกมานาอีกคือเก่าจ้า แต่ว่ามื้อนี้ยายเอ๋บ่ได้มาเฝ้าอันรถดินดอกพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋ออกมาเบิ่งอันหม่องที่หมู่ยายเอ๋ถมนี่ล่ะจ้า เขาเจ้าถมเสร็จแล้วตั้งมื้อวานแล้วจ้ะพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณบ่ถึงห้าหกรถดอก เพิ่นก็เลยดันให้มันแล้วตั้งมื้อวานแล้วจ้ะ 5 โมงครึ่งจ้ะพี่น้อง คันสุดท้าย อันเฮ็ดอยู่ถนนตรงนั้นจ้ะ คันสุดท้าย บัดนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว รวมเบ็ดเสร็จเลยพี่น้อง รวมเบ็ดเสร็จเลย อันที่หม่องที่หมู่ยายเอ๋ถมไว้ตรงนี้ ที่ใหญ่ๆ นี่คือสองงาน รวมเบ็ดเสร็จเลยพี่น้อง เทิงถนนเทิงหยังนี่ 306 รถจ้ะ รถละ 300 กว่าบาท เป็นหยังคือได้ราคารถละ 300 กว่าบาทว่าติพี่น้อง เพราะว่าอันดินมันก็บ่ส่ำว่าไกลแฮงจ้ะ ก็สิประมาณเที่ยวละ 3-4 กิโลนี่ล่ะพี่น้อง ไปกลับก็ประมาณ 7 หรือ 8 กิโลนี่ล่ะจ้ะ บัดนี้มื้อนี้ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็เลยพากันออกมาเบิ่งนาอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่อันมื้อวานมันแล้วค่ำเนาะพี่น้อง บัดนี้หมู่ยายเอ๋เข้าบ้านก่อนรถเกรด เขาเจ้าสิเกรดแล้วเนาะ ตั้งแต่รถดำดินแล้วก็ประมาณ 5 โมงครึ่งจ้ะ หมู่ยายเอ๋เลยให้รถเกรดเพิ่นเกรดไปเลย ก็เลยว่าเฮ็ดไปเลยเด้อตา เข้าบ้านก่อน ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้มื้อนี้ก็เลยพากันขี่รถเข้ามาในเดิ่นเลยจ้ะพี่น้อง พู้นทางหลังมันก็สิมีเดิ่นอีกเด้จ้ะ พ่อใหญ่ลาวให้เขาเจ้าเอาลงอัน 50 รถ เฮ็ดเป็นพักที่สองจ้ะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดแค่พักนี่พี่น้อง แค่เวิ้งนี่ แค่ว่าสองงาน บัดนี้พออันมันเต็มแล้วพ่อใหญ่ก็เลยโครงการหยังอีกบุ ลาวก็เลยให้เขาเจ้าเฮ็ดลงทางนั้นอีก 50 รถจ้ะ บัดนี้หม่องนี้ที่แรกก็บ่มีดอกพี่น้องนี่ ข้างหน้านี่ พ่อใหญ่ก็ให้เขาเจ้าเอาลงอีก 30 รถจ้ะ ที่แรกบ่มี บ่มีในโครงการพี่น้อง ตอนแรกว่าสิถมแค่ถนน เข้ามาหาสองงานนี่ บัดนี้จั่งใดบุ พ่อใหญ่ลาวคิดไปคิดมาจั่งใดบุ ลาวก็เลยให้เขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดทั้งข้างหน้าข้างหลัง ยังว่า โอ๊ย ยายเอ๋ อันมึง แขนยายเอ๋เป็นอันฮอยถลอก ยายเอ๋ไปอันหอบฟืนมั้งหั่น หอบฟืนไม้ยูคาพี่น้อง <coughs> บ่แม่นฟืนดอก ยายเอ๋ตัดต้นยูคาอันซุมลำใหญ่ๆ ไว้ ยายเอ๋กะว่าเอาไว้ถ้าใช้ยามอัน หาเทื่อเฮาได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่จ้ะ ยายเอ๋เลื่อยอันซุมต้นส่ำแขนส่ำขาน่ะจ้ะ ไว้ถ้าใช้ ที่แรกมันยายเอ๋เอากองไว้พุ้นจ้ะ เลาะข้างถนนพุ้น ใต้ต้นยูคาพุ้นล่ะ บัดนี้ยายเอ๋ว่ามันอยู่ใกล้ถนนโพด ยามคนกายไปกายมา เพิ่นสิว่าบ่มีเจ้าของ เพิ่นสิว่าอันเฮาตัดไว้ซื่อๆ เนาะ หาเทื่อเพิ่นหอบเอาจั่งซี้นะ ยายเอ๋ก็เลยหอบเอามาไว้อันในนาเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ เอาตากแดดไว้นี่ล่ะ ก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะ อันลำใหญ่ๆ ก็มี ลำส่ำขานี่ก็มีอยู่ เอาไว้ใช้ประโยชน์ อันนี้ก็มีฮ่มพอกพี่น้อง ต้นพอก พอได้ฮ่มได้เงา ยามออกมานา อุ้ย หมานาข้างบ้าน ขี่รถเข้ามาจอดในเดิ่นได้เลยจ้า บัดทีนี้ มันนี่ก็ โอ้ย เดิ่นดีคักจ้า เป็นตาเอาอู่มาแขวนนอนดีคักพี่น้อง ใต้ฮ่มไม้ ลมเย็นเย็น พาพี่น้องออกมาสำรวจเบิ่งหลังจากที่เพิ่นถมเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอ้ย แดดดีคัก จั่งว่าเซาหนาวแล้วพี่น้อง หนาว 3-4 มื้อหว่างหั้น มื้อนี้ฮ้อน สำรวจแล้วยายเอ๋ก็สิเข้าบ้านแล้วจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า พาพี่น้องมาสำรวจเบิ่งที่หม่องหมู่ยายเอ๋ถมนี่ล่ะ พุ้นละจ้าพี่น้อง อีกไปปลายปีพุ้นละ จั่งสิเฮ็ดบ้านจ้า แต่ว่าช่วงนี้ยายเอ๋ก็สิออกมานาเรื่อยๆ อยู่ เดี๋ยวก็สิมา ว่าสิพากันมาปรับดินปรับหยังจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า เดี๋ยวยายเอ๋สิเข้าบ้านแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า